ไขปริศนาความลับที่ซ่อนอยู่ในเพลงปิดของ Dragon Ball Z เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว นอกจากจะเป็นหนึ่งในการ์ตูนระดับตำนานแล้วนะครับ ที่มีตัวละครโด่งดังระดับไอคอนของยุคสมัย เพลงประกอบของดราก้อนบอลแต่ละภาคก็โดดเด่นและติดหูคอการ์ตูนกันหลายเพลงตั้งแต่เด็ก ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในอดีต หลายคนอาจไม่ทันเอะใจว่ามันมีข้อความของกาลเวลาซุกซ่อนอยู่ด้วย แฟนดราก้อนบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาประจำหรือขาจร อาจคุ้นเคยกับเพลง
เทโกอิโตบิกิริ ZENKAI ปาวาดีเทโกอิโทบิกิริเซนไกพาวเวอร์
ที่เป็นเพลงจบเวอร์ชั่นแรกใน Dragon Ball Z เมื่อปี 1989 ที่ร้องโดยมันนา และอาจเคยสงสัยว่าทำไมในเพลงดังกล่าวถึงมีท่อนหนึ่งที่จะได้ยินคำพูดบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นภาษา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันมีข้อความบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ
この曲を作るにあたっては、清水健二、池武史、時枝勝弘、内田孝、山本健二、新井豊、今村隆が頑張ったんだよ。
จากคลิปที่ผมเปิดให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อลองทำการเล่นเพลง เดกิคอยโตบิกิริเซนไคพาวเวอร์ ในแบบ reverse แล้วนะครับ ข้อความดังกล่าวนั้นก็คือ การขอบคุณและให้เครดิตทีมงานเบื้องหลังที่ต่างทำงานกันมาอย่างหนักนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อความนั้นก็คือ
ชิมิสุ เคนจิ โปรดักก้าของฟูจิทีวี ไอกี้เทคชิ นักแต่งเพลงอนิเมะที่โด่งดังในช่วงปลายยุค 80 ผู้ซึ่งมีผลงานผ่านการ produce เพลงการ์ตูนกว่า 2,000 เพลง โตเกียดาทัตสึฮิโร่ อุชิดะทาคาชิ ยามาโมโตะเคนจิ ยานาจิ ฮานี่ และโนมูระทาคาชิพยายามเข้านะพยายามเข้านะ
ถือว่าเป็นการให้เครดิตทีมงานที่สร้างสรรค์ในสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับ ในขณะเดียวกันอิกิทาเคชิผู้แต่งเพลงนี้ก็ได้อธิบายว่าเขาอยากใส่ไอเดียในการบันทึกเสียงที่มีความแปลกใหม่มากขึ้น และเขานะครับก็นึกถึงชื่อของทีมงาน จึงลองใส่ชื่อไปในเพลงดังกล่าว ซึ่งในอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการให้กำลังใจให้พวกเขาตั้งใจในการทำงานสร้างสรรค์ผลงานพวกนี้อีกต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไขปริศนาความลับที่ซ่อนอยู่ในเพลงปิดของ Dragon Ball Z เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้วนะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องนี้ด้วยนะครับที่ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย